สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ ZeZyTV นะครับเรามาลุย Battle Royale King of the Kill มาคนเดียวเลยครับตอนนี้ประมาณตี 3นะครับน้องๆหลับกันหมดแล้ว เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยว่ะเค อีก4คนนี้ไม่รู้ใครนะครับฮะ ไอ้เฮียพูดว่าอะไรวะ อะไรเฮีย อุ้ย กูไม่รู้แหละมีคนลงกูมีลูกซองมึงเฮ้ย ไปไหนวะ ไอ้เฮียไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันไปไหนวะ <laughs> ว้าว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าไปไหน <laughs> สาวน้อยไม่สาวน้อย ไม่สาวน้อยของฉัน พี่ก็ว่าน้องวิ่งไปไหน อ้าว ตายแล้วหนึ่งพวกเราอะไรวะ เฮ้ยเฮียก้าโอ้ยเจอของดี เห็นเฟยกันเครียดปั๊มเยอะ เฮ้ยมีชุดเกราะด้วยเอาว่าจังหวะนี้ เจอยิงตูดปึ้งเดียวตายเลยเมื่อกี้ เฟี้ยวจริงๆ ก้าก่อน เฮ้ยไม่มีกระเป๋านี่หว่าลืม อ้าวตายหนึ่งเพื่อเราโอ้ ไม่น่ารีบเลยรีบไปไหนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ผู้หญิงแล้วนะ นี่ต้องเทไว้ก่อนจังหวะนี้ ระเบิดแก๊สมีอีกแล้วเนี่ยหรือว่าไม่มีแล้วเฮ้ยลูกซองทิ้งไปเลยเก็บมาไหม เมื่อกี้จะลูกซองไปนัดเดียวเข้าหลังเลยนะครับบึ้ม อันนี้มันปรับความทนทานของหมวกกันน็อกแล้วนะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับ AR นัดเดียวเข้าหัวไม่ตายแล้วนะครับตอนนี้เข้าหมวกกันน็อกไม่ตายแล้วนะ ความทนทานอยู่ที่ 20,000 เลยนะครับ เฮ้ยโหกระสุนเยอะจัง มันต่างกับหมวก UN มากนี่เดี๋ยวเปิดดูนี่ครับความทนทาน 20,000 ส่วน UN ก็ 20,000 เท่ากันแต่ว่า UN มันจะดีกว่าใช่ไหม ป้องกันส่วนหัวได้ดีกว่านะแต่ถ้ายิงหน้าก็ตายเลย Hello มึงจะ Hello ทำไมบ่อยๆวะอีนี่ ยิงแม่มเลยแล้วยิงแม่มเลย
Do you know where you
หืม พูดว่าอะไรวะ ไม่มีอาก้าเลยแปลกฮะ ทำไมมีแต่ AR วะ เดี๋ยวแกไปปาเล่น เฮ้ย อะไรของมึงไอ้สัตว์ เจอกูหลอกเปิดประตูเดี๋ยวรีบวิ่งขึ้นมาเลยเดี๋ยว ตายไปสองเด้ มีปะล่ะกูว่าเราต้องมีอีก อะไร กูว่าต้องมีอากาแม่งโหลโคตรช้าเลยอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะ ไหนวะล่ะ ได้เสมอรอโทรสนองมาดิ กล้าแม่งโหลโคตรช้าเลย ยังไม่บวกยังไม่บวก อยู่อ่ะ นี่ไม่กล้าเก็บของเลยกลัวแม่งขึ้นมาชาร์จ ไม่เอาแล้วเออาเยอะโหยเกาะแม่งเกือบแตกอ่ะ เฮ้ยเก็บไปก่อนก็ได้ ไม่เอาแล้วก็ตัวไหนเยอะ โหยโคตรเยอะเลย ทุกคน เพื่อนมันต้องอยู่แถวเฮ้ยมีคนเปิดประตูฝั่งโน้นด้วย ไอ้สองตัวนี้แน่เลยเพื่อนมันตายมันเลยข้ามฝั่งมา คาดเดาไว้ก่อนมีคนเปิดประตูแล้วนะข้างบน เฮ้ย ไอ้ควายแล้วเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยยิงเข้าหน้าไม่ตาย มึงมาสะมึงมาหมดตี้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเจอกัน part 2กัน เอาเดี๋ยว drop เสื้อมาเดี๋ยว เอาชุดเปล่าเอากางเกงเปล่า
เอาพี่มาดิ
drop มาเด drop มาเด ผ้าปิดปากเอา drop มาได้เลย
หาย
เก็บผ้าปิดปากอะ drop ได้นะแต่พี่ drop ทำหน้ากากให้
กล่องแล้วพี่กล่องแล้ว
เอาเดี๋ยวเก็บ
เย็ดเก้ นี่มันขาวชัด
อย่างเฟี้ยวอ่ะชุดแม่ง assassin อ่ะ assassin ลุยหิมะ
แอสซินเลยนะเนี่ย
ว้าเอาเปล่าเสื้อเปล่า
แอสซินหลุดมาจากค่ายทหาร
เย้โคตรเฟี้ยวถอดเสื้อเอ้ยเกงเจ๋งว่ะถอดมาเดเสื้อมาเด
เอาพี่ผมเอาเสื้อด้วยผมเอาเสื้อ
ทำให้ มาเดมาเดถอดมาเด
พี่เอาได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปเย็นใจเย็นเก็บไม่ทันเอาเก็บเลยเก็บเลยเร็วเก็บเลยเดี๋ยวหาย เอาเก็บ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  เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว เร็วดิเร็วดิจะได้ครบทีมเร็วดอกมาดิ เก็บตัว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 เก็บนะเก็บนะเก็บเก็บเก็บ เก็บดิ เก็บดิเย็ดเอาว่ะเฮ้ยมายืนรวมกันมายืนรวมกัน ว้าเย้โคตรเฟี้ยวเงาะ เฮ้ยตอนนี้จะเป็นชื่อคลิปไปนี่
หมอในแอสเฟียว
Assassin's Creed นี่ Assassin's Creed ห้ามตายนะเว้ย
แอสซินโผล่มาจาก H1
H1 ว่ะเอาว่ะ
เออไม่ค่อย
ว้า อย่างกับหมาลายจุดเลย
อะไร มีด้วยที่อะไรจุด
เสื้อลายหมาลายจุดโอ้โหแม่งลงตรงนี้เลยกลางภูเขาไอ้เข้เขื่อนพยายามเบี่ยงไปเขื่อนใกล้สุดอะ
ลงไหน
บ้านโหดไม่ถึง ไปตรงโกดังที่มันเอาอาก้ามายิงเราเมื่อวานนะเนี่ยป่ะคนไทยอะ
จำได้พี่ว่าแล้ว
นั่นแหละตรงนี้ใกล้สุดแล้วมันนั้นเราไปคือไอ้บ้านโหดไม่ถึง ตรงนี้ถึง
คนมันลงเยอะมากเลย
เบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมาพี่จะถึงแล้ว
ไม่มีคนไปแล้วพี่
เฮ้ยหมายนั้นเราไม่มีจุดลงแล้ว
ถึงไหมเนี่ย
ถึงดิเนี่ยหมายนั้นเราก็ไม่มีจุดลงอ่ะ เฮ้ยพี่ได้ปืนแล้วพี่รอบเอง มาเหอะมาเหอะ ลงไปเก็บของเลยไปเก็บเอ้ยพวกเรานี่ไม่มีใครแล้วพวกเราหมดเลย
อยู่สะพาน
เจอสินใช้ปืน
โอเคอาซินใช้ปืนว่ะเฮ้ยมันข้างบนนี้มีปืนพกอยู่มาเอา
หนูพี่ตรงนั้นไม่มีคนไปหมดแล้ว
ใช้ธนูเลยใช้ธนูเลยธนูเลยธนูก็มีลูกซองก็มีเนี่ย เฮ้ยแกเอาลูกซองไปดีกว่าเฮ้ยปืนพกอยู่นี่ อ๋อแกมีปืนนี่หว่า
เลยอาเขาเนี่ย
นี่มาปืนพกนี้ตรงพี่เนี่ยมีปืนพกใครไม่มีมาเก็บ มีปืนพกอะไป
ของแม่งไม่ขึ้นเว้ยพี่
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย ไปยัง assassin แก๊ง assassin ไปยัง
เดินซินตะลุย
ไปเฮ้ยรอก่อนแกรอก่อนรอเพื่อนก่อน มายัง
แก๊งปืนพก
เย้ assassin ดูกิ้งนะกิ้งกิ้งกิ้งนี่กิ้ง เฮ้ยมีเสียงปืนแล้วมีเสียงปืนแล้วเดี๋ยวเพิ่งกิ้ง จะโดนยิงเดี๋ยวเพิ่งกิ้งไปเร็วแก๊งหมาไร้จุดไป
แก๊งหมาหลายจุด
ตั้งชื่อคลิปแก๊งหมาไร้จุด
เดี๋ยวชาร์จให้เดี๋ยวชาร์จให้
หมาเลย
เฮ้ยพี่มีลูกซองพี่มีลูกซองอยู่ assassin ปืนพกว่ะจังหวะนี้
เราได้เข้ามายังแฟนตาซี
เฮ้ยประตูเปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะระวังนะมีคนนะ ประตูเปิดแล้วนะ พี่ว่ามันข้ามฝั่งมาแล้วล่ะ
แฟนตาซี
เฮ้ยมันยิงมาแล้ว
ที่ไหนมีปืนพกบ้างวะพี่
โอ้มันไปแล้ว
มีปืนพกตรงเนี้ยตรงแคมป์ไฟมาเก็บเลยเฮ้ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเฮ้ยนี่ไงนะฝั่งนู้นฝั่งนู้น เห็นแล้วเห็นแล้วมันโดดไปโกดังแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นแล้ว
ยังไงพี่ของมัน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งเลาะข้างมาโดนยิง เฮ้ยยังไงยังไงมันสู้อยู่มันสู้อยู่
วิ่งอยู่ตรงจำรถตรงกลางอ่ะ
มันสู้อยู่ตรงกลางเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยมีปาระเบิดด้วยยัดเข้
โอ้โห
บาดเจ็บล้มตาย
เดี๋ยวมันกำลังด่ากันอยู่
มันมาแล้วมาแล้ว
มันด่าแล้วมันด่าแล้วมันด่า
มันด่าอยู่มันด่าอยู่มันยังไม่มามันยังไม่มาเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เจอแล้วเจอแล้ว
เพิ่งดิเดี๋ยวจะแอบยิงเดี๋ยวเพิ่งยิงมันดิ โอ้ยเป็นพกยิงไม่ตาย ไหนละวะ เฮ้ยไม่ตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
เยส
เจอลุมยิงเงี้ยเจอปืนพกลุมยิงแก๊งปืนพก
อ้าวทำไมผมฆ่าไม่ได้วะ
มีปะวะ ไอตัวนี้พี่ยิงมันไปหลายดอกแล้วโอ้โหมันก็มีปืนพกเหมือนกัน
มันมีลูกซองพี่
เฮ้ย นี่ไงมันตัวนี้ปืนพกเนี่ย
เออมีลูกซองแล้วไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยลูกซองใครเอาลูกซองมาเอาดิ เก็บของเก็บของระวังด้วย นี่พี่ drop ให้อ่ะ
มันมีกระเป๋าปะ
มีกระเป๋าเอานี้พี่ drop ให้ปืนพกปืนพกเอาลูกซองมาด้วยอ่ะแบ่งกระสุนกันอ่ะเนี่ย เมื่อกี้พี่เก็บกระสุนมาไง เนี่ย
ตรงกลางนะมีคนอีกมั้งผมว่า
มาเก็บตรงพี่เนี่ยมาเก็บตรงพี่เนี่ย ในถุงก็มีอ่ะถุงมีอ่ะ ในถุงมีลูกซองเก็บเลย เอากระสุนอีกเปล่าลูกซองอ่ะ
พี่ว่าตรงกลางมีคนนะ
เอาไปอีก3นัดอ่ะแบ่งกันเนี่ยลูกซองอ่ะพีข้างหลัง เคแก๊งหมาลายจุด มีคนอีกเหรอแกน
ไม่รู้เดี๋ยวว่าน่าจะมีนะ
เฮ้ยหมดแล้วมั้ง
ถ้ามันไม่วิ่งมาตรงนี้หมดนะ
หมดแล้วมันมามันก็เนี่ย3ถุงเนี่ยมันตายกันหมดแล้วเนี่ย เข้าไปดูดิป่ะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว มีหมวกกันน็อกกันยังน่ะใส่หมวกกันน็อกกันยังอ่ะ ปลาลงเขื่อนลงเขื่อนปลาลงเอ้ยมีรถมามีรถมามีรถมาแอร์บอล รถจี๊ปมารถจี๊ปมา เฮ้ยมันมางี้แน่เลย เตรียมยิงเตรียมยิง ไม่มาว่ะมันเลยไปแล้ว เฮ้ยมันจอดมันจอดแล้วมันจอดแล้ว รอมันพี่รอมา เฮ้ยมันยิงสู้ว่ะ มันยิงสู้ว่ะ
มันจอดอยู่ไหนวะพี่
นี่ไงมันจอดสะพานเนี่ยมันจอดสู้เนี่ยมันไม่ไปเนี่ย เฮียปืนพกแม่งยิงกระสุนตกนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นั่นไงมันมาแล้วมันกำลังมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมันเห็นพี่คนเดียวใจเย็นใจเย็นมันกำลังจะมามันเห็นพี่คนเดียวมันจะเข้า มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ขี่รถมาแล้วพี่ขี่รถมาแล้ว
โดนโดนโดนเต็มตัวชาร์จมันเอาไปชาร์จมันชาร์จมันเร็วชาร์จมันมันมาแล้ว ตายตายตายเด็กสับเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะโอ้โหสองนัด แต่รถฟรีอ้าวรถไปไหนอะ ไอ้เหี้ย
มันพุ่งไปไหนไม่รู้
รถตกลงไปข้างล่างเหรอ
เอารถหาย
เฮ้ย
มันมีคนนึงป่ะพี่
ไม่ใช่มันพุ่งลงไปรถไปลงไปข้างล่างแล้ว
เฮ้ยรถหาย
เฮ้ยนี่ไง
นั่นไงรถมาแล้วน่ะ
ผมนั่งขับฆ่าได้ด้วย
แป๊บนึง เก็บของเก็บของเมื่อกี้พี่ยิงอัดมัน
มีสายลัดเนี่ย
มาขึ้นมาขึ้นมา
ชน
เฮ้ยเราจะไปทำไมวะเดี๋ยวเรารถแอบไปนี้แหละเราลงไปฟาร์มของในเขื่อนก่อน
ไปทำไมคืออะไรพี่
เราจะไปทำไมวะวงในนี้
รู้เสร็จยังพี่
ไปปะลงไปฟาร์มของข้างในเนี่ยในเขื่อนอะ
ลืมไปว่าถ้าเพื่อนดูอยู่มันดึงไม่ได้โทษที
ไปเร็ว ปะลงไปฟาร์มของกันปะ แม่งอยู่เฮ้ย
เฮ้ยใคร
มี
เฮ้ยนี่คนนั่นไงแล้ว
ตรงกลาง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 
รอมันรอมันรอมันกิมยิงพี่อยู่ไม่โดน โกดังนี้โกดังนี้โกดังนี้ โหแม่งใครเข้าไปวะเนี่ยจะฆ่าเข้าไปวะเนี่ย โดนโดนโดนตายตายตาย เนี่ยเจอ M9 เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง loot ของดิอย่าเพิ่ง loot ของ
หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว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 
เฮ้ยมีอาว่ะเอาว่ะพี่เอง มีกระเป๋าตัวนี้ใครเอากระเป๋า
มีลูกซอง
เฮ้ยระวัง
เออ
ตรงไหน
เย็ดแก๊งหมาไร้จุดเราโหดว่ะ ไหนบอกไม่มีไงนี่ไงแอบอยู่นี่ไง
มาอะไรจุด
ครบชนะเลย
ไม่รู้พี่มันแอบไหนไม่รู้
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย airdrop มาแล้วว่ะ เฮ้ย airdrop มาต้องไปแย่ง sniper ก่อน
ต้องไปแล้วต้องไปแล้วแก๊งหมาลายจุดเนี่ย
ต้องไปแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวเพิ่งดูก่อนดูว่ามันอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไงมันมาแล้วมันไปทางนี้ไปเลยเร็วกลับไปที่รถกันเร็ว ไปแย่ง sniper กัน เดี๋ยวพี่ขับมารับก็ได้เรารอตรงนี้เดี๋ยวพี่ขับมารับก็ได้ เฮ้ยดูก่อนนะมันลงไหม โอ้ยไม่ลงไปเถอะมันไม่ลงอีกไกลเลยแหละไปเถอะฟาร์มก่อนเถอะ มันไม่ลงไม่ลงนึกว่ามันจะลง
เราอะลงไปฟาร์มดีกว่า
เธอลงไปฟาร์มเนี่ยมันลง airdrop มันลงไกลนู่นเลยมั้งข้างล่างนู่นน่ะ โอ้แต่ใส่นี้แล้วกระเป๋ามันไม่เข้าเลยว่ะนะมันไม่มีกระเป๋าสีขาวนะเฮ้ย
ใครยิงซองอ่ะพี่
ยิงทำไมวะแกนตกใจโหมดนี้นะเว้ย
ผมพี่ ยิงเหล็กพี่ยิงเหล็ก
เสียงปืนจะได้หันไปบู๊เลยยิงเล่น
เพิ่มความโหด 20%
มันยิงเหล็กได้นะเว้ยพี่
ได้พี่ยิงตามเมื่อกี้ไงยิงแล้วระเบิดเลยเหล็กอ่ะ
เฮ้ยมีคน
อยู่ไหนวะข้างบนเหรอ
ตายตาย the fuck fuck you ใช่
ตกใจนึกว่าข้างล่าง
เออ
แม่งกำลังจะขึ้นมาหาเราพี่
พี่ก็ไปหาข้างนอกมา เสียงมันลั่นเหมือนข้างนอกเลยนะ
ข้างบนตรงนี้ผมมาวัดข้างบนเนี่ย
โหตรงนี้มันเก็บปืนไปเรียบไปนี่หว่า
ไม่เก็บเรียบแล้วแหละพี่
เฮียมันเก็บไปหมดเลย
เอาไปหมดแล้วพี่
มีเกาะปะวะ
ไม่มีพี่
ป่ะเราไปโกดังหนึ่งก็ได้
กดดูตามตู้ดิ
<laughs> กดตามตู้เลยไปกดที่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ย ไปเอาของที่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ย
พีทเก็บปืน AR มาเดี๋ยวปืนให้
อ้ำอยู่ไหนอ้ำ
กำลังออก
โอเคโอเคไป
เก็บไปดิลูกปืนน่ะ
เฮ้ยพีใส่กางเกงน่าเกลียดว่ะพี่ดอกกางเกงให้เปล่า ไม่เฟี้ยวเงาะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เหมือนไม่ใส่กางเกงไงดูเลย <laughs> แอดซินก็โทษ เห็นตูดเลยเห็นตูดเลยดูเลยวิ่งเห็นตูดเลยอ่ะ
เออพี่ ชอบใส่กางเกงอย่างนั้น
มันคุมกางเกงขาสั้นไงมองไม่เห็น
กางเกงใส่ปุ๊บพี่โคตรงองแงง เห็นพีใส่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วน่ะ
โอ้มันได้ Converse กันหมดแล้ววะเนี่ย
โอ้ยทำอย่างนี้ยังเบี้ยวไอ้พี่ถอดกางเกงออกเลย
พี่ว่าน่าเกลียดว่ะแม่งไม่มีกางเกง กระโดดเวลากระโดดนี่เห็นไข่เลยเฮ้ยมีคนมา search แล้วระวังนะ น่าโดนโดไปแล้วแหละ
โหพี่เราโคตรแห้งเลยวะ
โดนแล้วอะไม่มีแล้วไอ้ตัวนั้นมันของเยอะปะล่ะเออา ไม่มีแล้ว
มีอยู่ประมาณ10 ลูกมั้ง
ไปเถอะ
อ่ะพี่มี Converse ยังวะ
ยังเฮ้ยตกใจ
อ่ะพี่เอาไป
ไปเก็บมาจากไหนเนี่ย
Converse สีขาวเลย
เฮ้ยจังหวะนี้ต้อง อ้าวเฮียใส่ผิด นี่ โอ้เฟี้ยวว่ะ ไม่เฟี้ยวตรงกระเป๋านี่แหละแม่ง
เย้เห็นตัวจริงๆได้
เห็นไข่เลยอะพี่ เฮ้ยเราขึ้นรถด้วยอ่ะปะ
ยิงโดดข้ามหัว
กลับเถอะเราขึ้นรถไปลงเมืองข้างล่างเนี่ยไปเลาะเมืองล่างนู่นเดือ ของไม่ค่อยมีแล้วว่ะ ตรงนี้หมดแล้วไม่มีจุดฟาร์มแล้ว
ตรงนี้มีแต่ปืนพกอะไรพี่
อะไรนะ
ปืนพก
มีปืนพกกับลูกซองใช่ไหม
ค่าสองแล้ว รักพวกพี่เอา
ค่าสองแล้วเป็นไงก็โหด
พีโคตรล้าเลยพีได้ตลอด
เมื่อกี้พี่เอาลูกซองยิงไอ้ตัวนั้นที่มันขับรถมาสองนัดอะตุ้มตุ้มนึกว่ามันตายมันไม่ตาย สงสัยแม่งมีเกาะ
ผมรอปืนพกไข่ตายเลย
นี่ถ้าใครอยากอยู่ใกล้รถนะยิงรถให้มันระเบิดไปเลย
แม่งทำใหม่รถแม่งระเบิดได้ด้วยตกใจเลยเมื่อกี้เลือดเหลือ 20เลย
โคตรแรงอะ
ตานั้นน่ะ แสดงว่าตอนแรกที่เสียงระเบิดนี่คือมันขับรถเล่นกันใช่ไหมแล้วไปชนใช่ไหม
ใช่พี่
ชนสุสานก็ระเบิดพี่
ชนสารแล้วก็ชนรถอ่ะ
ใช่ไหม เย้วันนี้แก๊ง assassin ไม่มีใครตายเลยเว้ย
ทำไมครับ
ยังกลับมาลุ้นของอีกเหรอ <laughs> กระโดดขึ้นกระโดดแล้วกดขึ้นเย้ถ่ายรูปหน่อยไหมเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง
ลงแล้วก็พี่
เออว่ะลงรถไหมจะได้ถ่ายลงหน้าปกคลิปมา กด V กด
ที่รถเดือดเลยข้างบนรถอ่ะ
V กด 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 V ให้มาพี่ถ่ายให้หนึ่งสอง เอาดีๆดิหนึ่งหนึ่งสอง
พี่ไปถ่ายที่ไหนพี่
ไปโอเค ใช่ไหม เดี๋ยวอัพลงหน้าปกแทนจะได้ไม่ต้องเอารูปในนี่ในแคป
ตายแล้ว มา มาอะไรจุด
แก๊งหมาในจุด
นี่พี่ตรงนี้ก็มีของนะ
ตรงไหนวะ
ทางซ้ายมันเนี่ย
ใช่ไอ้พวกนั้นมันคนแล้วไงมันเพิ่งวิ่งออกจากตรงนี้แหละ ที่เราไปฆ่ามันตายเมื่อกี้ ไปเราไปล้อข้างล่างกันดีกว่า อยู่ดีๆก็เอารถมาให้ฟรีๆเลยมันนึกว่าพี่มีตัวเดียวมั้งเนี่ยมีคนเดียวมั้งเนี่ย
แม่งขี่รถพุ่งเข้ามา
แม่งผีเข้ามาเลยอ่ะกระโดดลงจากรถมาเลยอ่ะ พี่ไปยิงล่อมันไงบนสะพานอ่ะแม่งวนรถกลับมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปรูบี้เล็กนิดนึงดีกว่า เผื่อไม่มีคนค้นรูบี้เล็ก
ไม่น่าจะไม่มีพี่
เฮ้ยไม่แน่นะบางทีมันยังไม่มีใครไปลงนะ อย่างไอ้ตึกที่พี่ชอบไปอ่ะบางทียังไม่มีเลยนะพี่ไปค้นหลังๆอ่ะ
อันนี้ผมไปเล่นกับฝรั่งมันเลย
ก็ดูคลิปเมื่อวานนะที่เราไปเล่นในที่สองเห็นป่ะเราเพิ่งไป วงจะสุดท้ายเลยเห็นป่ะตรงแคนเบอร์เอรูบี้เล็กอ่ะยังมีของเลย เรายังไปเก็บของอยู่ในบ้านเลย
อ๋อใช่ใช่โคตรมันนะ
หลังๆแล้วน่ะนั่นวงจะเล็กแล้วน่ะ เออ
ถ้ามีคนลงของก็ไม่มี
มีรถตำรวจปะวะ เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวพึ่งลงนะเพิ่งลงนะเดี๋ยวไปดูว่ามันเปิดประตูเปล่า เฮ้ยมีรถตำรวจนี่ไงเป็นไงค้นของเลยเป็นไง
โอ้โหไม่มีใครเลยด้วย
ไปเลยลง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 ได้รถตำรวจว่ะเอาว่ะแก๊งหมาไล่จุดเว้ย ของครบอยู่แล้วรถตำรวจอ่ะดูก็รู้เนี่ยมี AR ด้วย ไงล่ะเป็นไงล่ะ ว้าวเฟอร์คิด เก็บของเก็บของเก็บของ ตานี้แม่งแห้งมากเลยอ่ะเฮ้ยเจอเกาะว่ะเอาว่าได้ใส่เกาะแล้วเว้ย เฮ้ยมีลูกซองนะใครเอาลูกซองไหมมีใครใช้ไหม
มอไซค์ก็มีว่ะเออว่ะ
เฟี้ยวเงาะจริงๆ ใครเจอกระเป๋าใหญ่บอกพี่นะ
ผมเนี่ยพี่เจอ
ใส่กระเป๋านี้แล้วมันไม่นี่เลยว่ะ พี่เจอแต่กระเป๋าเล็กเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้
มาไหมพี่
เก็บไปก่อน
มีรถมอไซค์ด้วย
นี่ไงพี่เจอแล้วไม่ต้องละ เก็บหมวกกันน็อก
เฮ้ยคนเฮ้ยรถพี่รถพี่รถสองคันสองคันช่วยผมด้วย
อยู่ไหนเล่า อยู่ไหนอ่ะโอ้ยนู่นไง
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงที่เราบวกกันเมื่อวาน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมาช่วยเร็วมาช่วยเร็วบ้านนู้นบ้านนู้นทางไปบ้านใหญ่อ่ะเต็มตัว แล้วแกไปไหมวะตรงนั้น
ตายอ่ะ
แกลงมาก่อนดิอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยพี่โดนพี่โดนไอ้สัตว์ โอ้ย
แตกเนื้อ
โอเคพี่เนี่ยจะแตกหนึ่ง เฮียมันยิงมาจากไหนวะมองไม่เห็นตัวมันเลย
ไอ้เหี้ยมีสองตัวกำลังยิงผมพี่เร็วอยู่ในห้องน้ำ โอ้ยเหี้ยรีบหายตาย
โหตายหมดเลยไม่น่าเลยรีบไปนะมาเนี่ย ไอ้เย็นไอ้เย็นไอ้เย็นเหลือ3คนไปช่วยกันเร็ว ไอ้เฮียมันขับรถมา3คันเลยอะ
ทางสองทางสอง
โอ้ยแม่งลุม
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
คนดาวมั้ง
มันอยู่ไหนวะ
เล่นมันเหลือสามยังไม่ตายหรอ
ตายอยู่แล้วไม่ทันหรอก ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยพี่ส่งผม มันอยู่แถวหน้าได้ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่เห็นไม่เห็นมันอยู่ในบ้านแน่เลยไปอยู่ไหนกันเนี่ยอยู่ไหนกันพีท
ผมอยู่แถว
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วยิงมัน ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอีกตัวสาหัสสาหัสชาร์จเลยชาร์จเลย ยิงมันยิงมันสาหัสแล้วอยู่ในบ้านพี่รอบเอง โดนลูกซองแน่สัตว์
พี่ระวังนะมันเอาซองชาร์จเราได้
บุ้มบุ้มนี่ไงลูกวางอะไรล่วงไปเด ตายหมดเรียบร้อยชนะแล้วแก๊งนี้
เจ๊โหด
จบเลยจบเลย จบเลยแก๊งหมาไร้จุด <laughs> หายไป2คน ไปเราไปกันต่อเหลือ35คนเองเก็บของ
แล้วรถแม่ง
เหลือเยอะเลย
โอ้โห
มาจอด
รถแม่งมันมาจอด3คันเลยอะ อ๋อไม่ใช่นี่หว่ารถแกนเนี่ยมอไซค์ใช่ไหมขับมอไซค์มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่อยู่ใกล้ๆเอ๊ะผมมาฟาร์มข้างบนเลย
ล่วงเบย
แกนน็อก
ล่วงเบย ไปเอาให้จบเอาให้จบ
เยี่ยเข้ามา 3 คนเนี่ยไม่รู้จะยิงยังไงแล้ว
ใคร ใครไม่รู้ AR มาก
มี AR เต็มเลยมาเอาเดี๋ยวพี่แบ่งให้
เนี่ยพี่ไอเนี้ยมันมีอยู่
เก็บเลยมาเก็บเลย เฮ้ยเร็วได้โอ้โหสัตว์ได้รถตำรวจด้วยอ่ะนึกว่าตานี้จะแบบเหลือ5คน เฟี้ยวเฟี้ยวเลย5คน
แม่งเหลือตั้ง3-5 คน
ไปเร็ว อ้ำอยู่ไหนอ้ำ
มาแล้ว
ปากลับมารถตำรวจเร็วไปกันต่อเราเหลือ3คนไป เอาให้จบเอาให้จบ
พี่ถึงไม่ได้
จัดไปพี่มีสไนด์ด้วยว่ะตอนนี้ เมื่อกี้แม่งโดนยิงก่อนเลยพี่จึกจึก ไกลๆแม่งเห็นอีกอะ ไม่โดนเกาะเลยเกาะไม่ลด แก๊ง assassin
รถบ้างเกินวะ
เราไปทัวร์เลนล่างเดี๋ยว
เราเอาน้ำมันใส่รถไม่ได้เหรอผมมีน้ำมันที่ถัง
เดี๋ยวก่อนเราค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่น้ำมันเยอะอยู่ ใส่ได้ใส่ได้ต้องจอดรถก่อนอ่ะเอ้ยคนเอ้าเฮ้ยมันตายอ่ะ เฮ้ยมันสู้กันนี่หว่า
มีคนเลยอ่ะโอ้โห
มันมีคนยิงมันมีคนยิง
เฮ้ย
เอาพี่
ไอ้เหี้ยสู้แล้วโดดลงเร็วโดดลงเร็วหุย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยโทษทีโทษทีโทษที เย็ดแค่
จำเลยจำเลย
ตายไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยตายเหมือนกันไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ต้นเบอร์รี่ข้างหลังมั้งเนี่ย